ชวนลูกค้าของนายจ้าง ทำบุญในบริษัทของนายจ้าง เป็นความผิดร้ายแรงหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการถอดสลักฎีกา กับทนายกฤษณ์ ทุถาวรครับ ท่านผู้ชมครับ การทำบุญทำทานเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นการแสดงจิตใจที่มีเมตตาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด ระบาดรุนแรงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าการทำบุญน่ะนะครับ ในมุมมองของศาลหรือในมุมมองของนายจ้าง ก็อาจจะมีความแตกต่างไปจาก หลักคิดของ ทุกท่าน นะครับ เราลองมาคิดดูนะครับว่า มี พระสงฆ์ท่านหนึ่งครับ ท่านบอกว่า อย่าไปกู้เงินมาทำบุญนะโยม ทำให้หมดใจ แต่อย่าหมดตัว เมื่อเราหมด เงินในกระเป๋าเราแล้ว เต็มกำลังความสามารถของเราแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยไปชวนบุคคลอื่นที่เขายังไม่รู้ แต่บอกให้เขารู้ ไปปลูกศรัทธาเขา ไปบอกให้เขารู้ แล้วก็ เป็นทางบุญ ให้เขามาทำบุญ ท่านก็จะพลอยได้บุญไปด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าท่าน ไปชวนลูกค้าของนายจ้างของท่าน ซึ่งมาใช้บริการ อาจจะเป็นธนาคาร อาจจะเป็นร้านที่ให้การบริการ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ สถานที่ราชการที่เกี่ยวกับที่เราจะต้องไปขอความช่วยเหลือได้รับการบริการ เช่นสำนักงานที่ดินที่ต้องการได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว แต่ท่านก็ไปชวนลูกค้าทำบุญให้กับหน่วยงานหรือให้กับบริษัทเนี่ยนะครับ เป็นความผิด ร้ายแรงถึงขนาดให้ออกเลยได้หรือไม่ ได้หรือไม่ มาพบกับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสามแปดเก้าเก้าทับสองห้าห้าแปด ครับ เขาบอกว่า ขณะที่ลูกจ้าง ในเวลาทำงานปกตินะครับในเวลาทำงานปกติลูกจ้างได้ชักชวนลูกค้าให้ทำบุญกับวัดแห่งหนึ่ง เป็นการผิดจรรยาบรรณธุรกิจของนายจ้าง และโดยหน้าที่ของลูกจ้าง เพราะว่าอาจทำให้ลูกจ้าง ขออภัยครับอาจทำให้ลูกค้าต้องยอม จ่ายเงินค่าทำบุญตามคำชักชวนโดยความไม่สมัครใจการกระทำของลูกจ้างเป็นการกระทำเข้าข่ายไม่น่าไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจ ในการปฏิบัติงานกับนายจ้าง โอ้ฟังแล้วมันแปลกๆดูต่อไปครับ เพราะว่าเป็นการเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและชื่อเสียงของนายจ้าง จึงเป็นการกระทำ อื่นอันไม่สมควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปด้วยถูกต้องและสุจริตด้วยถูกต้องและสุจริต นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างได้โดย หนึ่ง ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า สอง ไม่ต้องจ่ายค่าสินไหมแทนการการบอกกล่าวล่วงหน้า สาม เป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุอันสมควรและเพียงพอด้วยนะครับ สี่ ไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ท่านผู้ชมคงฟังแล้วอาจจะ มีความขัดแย้งในใจแต่ผมอยากขยายความอย่างนี้ครับท่านผู้ชมลองคิดดูง่ายๆนะครับ สมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ย ต้องการไปขอสินเชื่อที่ธนาคาร ไปถึงปุ๊บ นะหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อบอกโอ้นี่มีวัดดังวัดนี้นะ เชิญทำบุญ นะก็อยากจะให้คุณลูกค้าร่วมทำบุญกับเราสร้างนู่นสร้างนี่สร้างอะไรก็เต็มไปหมดเลยเพราะว่าการทำบุญมันดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็บอกเหตุผลไป ลูกค้าก็บอกก็นึกในใจว่า วัดนี้เหรอก็เพิ่งไปทำมานะแล้วก็ทำเยอะด้วยแต่ลูกลูกค้าก็ไม่สามารถจะบอกกับเราได้เพราะว่าไม่อยากขัดใจ หัวหน้าสินเชื่อใช่ไหมครับก็ยอมทำบุญไปเพื่อที่จะให้การปล่อยสินเชื่อนั้นมันผ่าน ไปด้วยดี ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็น นายจ้างหรือเป็นธนาคารของนายจ้างเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียง ต่อไปลูกค้าก็รู้สึกว่าถ้ามาที่นี่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเชิญเชิญทำบุญอีกแล้วเชิญครั้งหนึ่งหลายๆตังนี้ก็ไม่ไหว นะครับก็จะทำให้เป็นการเสื่อมเสียต่อธุรกิจของนายจ้างเพราะฉะนั้นนายจ้างหลายๆแห่งนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องการให้การบริการ นะครับก็จำเป็นจะต้องมีการออกระเบียบกฎเกณฑ์อันนี้ไว้ เพราะฉะนั้น ท่านเองก็จะต้องระมัดระวังในการจะเชิญคนอื่นทำบุญ การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำให้ถูกที่ถูกทาง ท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันเนี่ยนะครับ ผมมี ท่านผู้ชม ส่ง ไลน์มาเกี่ยวกับการทำบุญนะครับ อาจจะ ขำๆสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ลองอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า อันนี้เป็นเป็นคลิปจาก คลินิกเสริมความงามครับ เขาบอกว่า ทำบุญทำทานสวยชาติหน้า แต่ถ้าทำนมทำหน้า เดือนหน้าก็สวย ครับ <laughs> ท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่ว่าวันนี้รายการของผมก็จบลงแล้ว หมดเวลาลงแล้ว ช่วยกรุณา กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะได้ชม ฎีกาเกี่ยวกับคดีแรงงานกับผม แล้วก็ถ้าท่านมี ข้อสงสัยประการใด มีคำถามประการใด กรุณาโพสต์ไว้ได้ใต้ที่ ถอดสลักฎีกาด้านล่างนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ